อ่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมป้ากับผมแล้วนะครับผมน้าต่องคนเมือง Channel นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ อ่าสวนสัตว์นะครับศรีอโยธยาไลอ้อนปาร์คนะครับผม นี่นะครับ อันนี้ก็คือจุดแรกที่เราเข้ามานะ มีจุด บริการทุกวันด้วยนะครับแปดโมงครึ่งถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับหรือห้าโมงเย็นเนาะตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราเข้ามาครั้งแรกโซนแรกก็จะเจอ เอ่อตัวนี้เลยนะครับผมก็ตอนนั้นยีราฟเนาะเดี๋ยวเราไปที่ยีราฟก่อนแล้วกันเนาะตอนนี้ก็พาตัวเล็กน้องพันเตเด็กน้อยหน้ากลมนะครับผมมาเที่ยวนะครับ อันนี้เราใส่แมสก่อน ไปเดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นที่ อันนู้นนี่มีใกล้ชิดด้วยไหมฮะ เออมีตัวเล็กด้วย มีเสือ แหม เห็นไหมน่ะ เห็นไหมมีเด็ก โอ้มีเสือให้สัมผัสด้วย ต้องอุ้ม นี่บริการค่าบริการเท่าไหร่เนี่ย ไปเดี๋ยวเราไปให้อาหารยีราฟเหมือนไหม ไป เดี๋ยวให้แม่เข็นไว้ก่อนนะครับนี่ไงน้องพันเต โอ้ยทำหน้า
ใส่ไหมเนี่ย
อืม ไปครับเดี๋ยวเราไปตรงนู้นกันนะครับผมตรงเอ่อที่ยีราฟก่อนเริ่มต้นเดี๋ยวเราจะไปซื้ออาหารให้ยีราฟนะครับผม
หันมาหาเราอ่ะ
โอเค ไป ครับ นี่โอ้ยแดดโดนหน้าไหมเนี่ยน้องพันเตเนี่ย นี่เห็นไหมครับ ก็วันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นเป็นวันหยุดนะผมมาเที่ยววัน ศุกร์ ศุกร์ที่ห้านะครับผม คนก็ค่อนข้างเยอะนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะพาเดินเดินทั่วๆก่อนนะ ยังไงก็ ด้วยไง ตรงนู้น ไปให้อาหารยีราฟก่อนไหม มีรถม้าด้วยเห็นไหม
ขึ้นไม่ได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวอุ้มเอาไปเดี๋ยวไงผมเข้าไปถ่ายตรงให้อาหารยีราฟก่อนนะครับ โอ้แต่ว่า ดูแล้วคนเยอะนะครับคนเยอะมากเลยเดี๋ยวเราไปจุดอื่นก่อนดีกว่านะเดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยวนมาอีกรอบนึงก็ได้นะครับไปเดี๋ยวเราไปจุดนู้นก่อนจุดอื่นก่อนเพราะว่า คนเยอะมากนะครับผม ก็พาเด็กน้อยมาด้วยก็ระวังนิดนึงนะฮะช่วงนี้ก็เรื่องโควิดเนาะ คนเยอะครับเดี๋ยวเราค่อยกลับมาถ่ายก็ได้อีกรอบนึง ถ้าเกิดกลับมาทันนะครับ ไป อืม ตัวนี้ก็จะเป็นหงส์เห็นไหมฮะ มีหงส์ขาวกับหงส์ดำ อ่า ให้อาหารหงส์ ห้าสิบบาท นี่นะครับน้องหงส์น้องหงส์ อืม เดี๋ยวเราผมจะถ่ายจุดที่เด่นๆอะไรให้ดีกว่านะครับนี่ขาว น้องหงส์หงส์ดำ นี่นะครับ อืม เดี๋ยวผมไปแวะจุดไหนแล้วก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับ มาครับตอนนี้เรามาอยู่ที่นี่นะฮะเรามาอยู่ที่ไหนเดินมาถึงที่ ม้าลายเห็นไหมครับ อยู่ตรงม้าลายโซนนี้ลงมาจากอ่าอะไรนะลงมาจาก ยีราฟก็เดินชิดซ้ายเข้ามาก็จะมีปลาช่อนอเมซอนนะครับหมุนแล้วก็ลิงหางแดงอยู่ข้างในนะ จุดนี้ก็ มาให้อาหารได้นะครับ แต่น้องม้าลายไม่มาทักทายคนเลยอะ หรือว่าต้องให้อาหาร เนาะ ตรงส่วนนู้นก็จะมีมีม้า มีอูฐด้วยนะฮะฝั่งนู้นเนาะ เดี๋ยวก็จะเดินเดินไปเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูปลาช่อนอเมซอน เดี๋ยวเข้าไปดูปลาช่อนอเมซอนฮะ กับลิงหางแดง เนาะ เดี๋ยวพาน้องพันเตมาด้วยดีกว่าเดี๋ยวผมให้ นู่นลิงหางแดง หางมันแดงจริงนะ ดูปลาช่อน ว้าว โอ้โหตัวมันเริ่มเลย เยอะมาก โอ้โหตัวหนึ่งนี่กินทั้งหมู่บ้านเลยมั้งเนี่ย ดูดิโอ้โห มันเริ่มมันเริ่มมากเลยละตัวฮะ โอ้โห ไป นี่มาดูลิง ลิงหางแดง โอ้โหลิง กำลังกินอาหารอร่อยเลย เอ้ามาทิ้งทำไมอ่ะ ฮะ มีอยู่สองตัวไปหาน้องพันเตดีกว่า <laughs> เอ้ยรัดคอไปไหมเนี่ยน้องพันเตครับ อืม <laughs> ไอ้ยา ร้อนนะดิ ร้อนนะดิเอ้ยเห็นกล้องมองกล้องอย่างเดียวเลย อืมเฮ้ยพันเตดูกล้องอย่างเดียวเลย
ไปที่นี่นะ
อ่า เห็นไหมลิงหางแดงนะครับผม กินอย่างเดียวเลยเตเนี่ยดูเพื่อนไหม นู่นนู่นเห็นไหม เห็นไหมครับ มันกินอย่างเดียวเลย ไปเราไปดูปลาช่อนอเมซอนกันดีกว่าฮะ เมื่อกี้เราถ่ายให้ละ อืม
อุ้ยตัวใหญ่มาก
เห็นไหมโอ้โหตัวมันเริ่มเลยอะ ทันเตไม่ได้ดูเลยเลยลูกเอ้ย ทันเตดูไหมเห็นไหม อ๋อ อืม เป็นไง อืมดูดิ อืมเป็นไง เราไปไหนต่อ
อันนี้มันมืด
มามามาดูเดี๋ยวดูดูดูเขาดิโอ้ยยังไงล่ะ เห็นไหมเห็นไหม โอ้ยดูรุนแรงมากเป็นไงกินรุนแรงมากเลย
มันกินเชือกไปด้วยเหรอ
ใช่กินแค่
ไม่เป็นกินเชือก
มา ให้คุณแม่ถ่ายแล้วไม่ได้เรื่องเลย ไปเดี๋ยวเราไปไหนต่อ ไปไหนต่อครับ ไป ไปเดินไปนู่นต่อนะครับ ดูดูดูนะฮะ นี่อันนี้อะไร จิ้งจอกหูค้างคาวโหดูน้องเขานิ่งเลย เห็นไหม
มีตัวที่นอนอยู่ข้างใน
นี่มีนอนในกรงด้วยโอ้ไม่เห็นไป
เราไม่ได้เอาอันนี้มาเนาะไอ้ที่
อืมอยู่ที่รถ อันนี้
แรคคูน
แรคคูนแรคคูนอยู่ไหน แรคคูนอยู่ไหน
นู่น
ตัวนี้ตัวนี้ เห็นไหมเห็นไหม เห็นแรคคูนไหม เห็นไหม อ้าว นู่นเห็นแรคคูนไหม อืมตัวอะไรนู่น ไปเดี๋ยวเราไปเดินลึกๆก่อน อ่า อ่า แรคคูนแล้วไป เข็นมีแม่ก็จอดไปทั่วเลย อึ๊บอ่าเนี่ย ทีนี้เรามาดูเลย ม้าลาย อึ๊บ ชึบนี่นะ เห็นไหมน้องม้า มีอูฐด้วย เห็นไหม เห็นไหมครับเป็นไงครับ อืมมีม้าไหม เห็นไหมตัวอะไรเนี่ย
ให้หนูถ่ายให้ไหม
ไม่เป็นไร นั่นกรงเลยจิ้งจอกแคะ เผือก โอ้มีหลายจุดเลยนะ
จิงโจ้แคะเหมือนบ้านภูเขาเลย
ฮะ ไปอยู่ในร่มดีกว่าเราอยู่ในร่มดีกว่า ไปเราเดินไปดูนะโหมีหลายจุดบ้างนะท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็จะดูแบบ อ่า เยอะจริงๆผมต้องจับมาเป็นสักสองคลิปอะครับ คลิปนี้น่าจะนู่น จิงโจ้ จิงโจ้แคระนะครับ ตัวนี้ก็เป็น มาลาพาโกเนีย กาลาพาโกเนีย นู่นกำลังกินกันอยู่นู่น เห็นไหม อันนี้เขากำลังให้อาหารอยู่นี่ตัวนี้ตัวเล็ก เล็กอยู่นี่โอ้นี่นะครับโอ้เยอะมาก นี่จิงโจ้แคะเผือกฮะ น้องเตดูไหมลูกฮะ โอ้น้อง นี่ก็จิงโจ้แคะแต่ธรรมดาไม่เผือกนะครับผู้ชม โอ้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 ดูโดดแล้ว อ๋อ ไป มีลิงกระรอกด้วยเราไปดูไหม
เข้าไปหากระรอกกันไหม เดี๋ยวซื้ออาหารไปให้กระรอกกันเอาไหม
ไปไปไป โอ้ย เห็นไหม ร้อนมากเลย เดี๋ยวรอรอเข้าไปนะครับ เออเห็นไหมครับมาแล้วครับอันนี้กระรอกลิงกระรอกแคะหรืออะไรนะ
หนูอุ้มลูกให้ แล้วจิตให้อาหารมันไหม
ทำไมล่ะ เธอก็ให้นี่เอื้อมให้ไปเลย
หนูกลัว หนูกลัวลิง อ้า
ดูมาดูมา เอ้ยไปแล้วอุ้ยมันเห็นอาหาร
ยอดจีหนูกลัว
มานี่มานี่เร็ว มาเร็วนี่เร็ว
หนูกลัว
นั่นยิ่งกลัวก็ยิ่ง
โอ้ มันเห็นอาหารน่ะ
เออฮะ
หนูกลัวไม่เอา หนูกลัวลิงอะ
เต็มเลย เอ้ยเต็มเลย เตมอง เอ้ยเตมอง ดูดิเต็มเลยเห็นไหม
โอ้ยมันเกาหัวพันเตแล้ว
<laughs> เอ้ยเอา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 
แอดจีแป้หนูกลัว
มาเอาอาหารมา
ยอดจิตไป
มันเอา
รีบๆให้แล้วรีบๆไป
เร็วเร็วเร็วมาเร็วเร็ว
โอ้ยมันกิน
เอาไปออกเราออกไปก่อนเราออกก่อนไม่เอา
หมดแล้วหมดแล้ว
ไปเลย
ลงไปลงไปเร็ว
เดินออกไปเลย
เดินออกไปก่อน
เดินออกไปเลย
ระวังเหยียบเท้า
เห็นไหมอันนี้บ้านกระต่ายตรงปีนะ เป็นไงพันตี ร้อนเลยดิครับ ร้อนเลยดิครับ อ่าอันนี้ก็เป็นโซนบ้านกระต่ายนะครับเมื่อกี้เราไปดู ลิงกระรอกตรงนู้นนะฮะเสร็จแล้ว
กระต่ายเรียกว่าอะไร
นี่ก็จะเป็น แพะเห็นไหม มีแพะไหม แพะแกะเห็นไหม ไป
ไปดูช้างกันไหม
ไปดูช้างไปเดี๋ยวเราไปดูช้างกันดีกว่านะ อ่า โอ้ อ่านะครับอุ้ยบังน้องพันเต้
สวัสดีค่ะเชิญชวนนักท่องเที่ยวที่ต้องการนั่งช้าง
มานะครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ทำเนียบช้างนะครับผม
ท่านที่มีสระใหญ่
น่า
เที่ยวละสามร้อยบาท
มีบริการเที่ยวละสามร้อยบาท
นะคะเชิญค่ะ
ดูนี่ฮะดูช้างนะครับอืม
สวัสดีค่ะ
แต่ผมว่าที่นี่
ท่องเที่ยว
กว้างมากเลยนะฮะ
ชมวิว เรามีช้าง
โอ้โหอันนี้ยังไม่แค่ ไม่รู้ครึ่งหรือยังนะท่านผู้ชมครับผมมาเนี่ยนะ
สามร้อยบาท
อือหือ
และให้อาหารช้างได้นะคะเชิญค่ะ
นี่อ่ะ ลูกหน่อย
สวัสดีค่ะเชิญชวนนักท่องเที่ยว
โอ้ยปวดแขนเลย
ช้างชมวิว เรามีช้างไว้บริการท่านที่สระใหญ่ เที่ยวละสามร้อยบาท และให้อาหารช้างได้นะคะเชิญค่ะ
<laughs> ดูเด็กน้อยร้อนแล้วครับท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะเชิญชวนนักท่องเที่ยว
ไอ้ เป็นไงล่ะครับ
นั่งช้างชมวิว
เอ้ย
เรามีช้างไว้บริการ
ร้อนเลย
ที่สระใหญ่
เราไปนั่งข้างในไหม
เที่ยวละสามร้อยบาท และให้อาหารช้างได้นะคะเชิญค่ะ
ไป ก็เห็นดีกว่าไปเลย
เชิญชวนนักท่องเที่ยว
โอ้โหแต่แดดแรงนะครับท่านผู้ชม
ชมวิว เรามีช้างไว้บริการท่านที่มีสระใหญ่
ไป
เที่ยวละสามร้อยบาท
เออ
และให้อาหารช้างได้นะคะเชิญค่ะ
อุ้ นี่มีที่เรือปั่นเรือโอ้โห นั่งเรือปั่นเลย นี่นั่งเรือเป็ดร้อยต่อสองท่านสอง แต่ไงเรานั่งพักตรงนี้ก่อนเนาะ ไม่ร้อนนะครับผมเดี๋ยวไปจุดไหนต่อ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผม ฟูวันนี้เรามาถึงเลย
เจอแบบ
เซอร์แคท เซอร์วันแคท แมว นอนสบายเลย อันนี้อ่ะแมวคาราคัต แมวคาราคัตอยู่ไหน นู่นนอนอยู่นู่น ป่ะ นี่เราก็จะมา จระเข้น้ำเค็มจระเข้น้ำจืดนะครับผมป่ะ แล้วก็จะมีโซนตรงนู้นอีก ข้างในเรายังเดินไม่หมดเลยนะ เดี๋ยว เรามาดูจระเข้ก่อนแล้วกันนะครับ อ่าเมื่อกี้ที่ไปดู อ่าลิงกระรอกนะครับ ท่านแม่บ้านเขาก็กลัวกลัวลิง ก็เลยไม่ได้ถ่ายแบบว่าเยอะเลยนะฮะ
ตั้งโทรศัพท์ก่อนนะคะ
อ่าแม่จระเข้ โอ้ลอยคอรอเต็มเลย
น่ากลัว
ดูตัวน้อยเราตัวน้อยเราไม่ได้ดูเลย
เนี่ยมันอ้าปากแล้วจับพันไปลงไปดีกว่ามั้ย
เอาพันเต็มป้อนจระเข้ดีกว่าไหม ฮะ
เฮ้ยกัดออกด้วยนะ
ฮะ <laughs> ไอ้ ดูดนิ้วมือแล้วอ่ะมาน้อยเนี่ยฮะ
ทำไมมันน่ากลัวจัง
มีน้ำเค็มจระเข้น้ำเค็มเหรอ มันก็แตกต่างกันไหม สีเนาะสีแตกต่างกันนะฮะอู้ตัวนี้ดิ นอนเรียงกันเต็มเลยอ่ะ
มีน้ำเค็มกับน้ำจืดน้ำจืดอยู่ฝั่งนี้
น้ำจืดฝั่งนี้น้ำเค็มอืม ไป
น่ากลัว
จะลุกไหม ตอนนี้ก็มีที่จุดให้หานะไม้ละสองสองไม้ห้าสิบ เอาให้ไหม
ไม่เอาฉันกลัว
อืม ไปเดินไปเรื่อยๆนะครับ
หย่อนลงไปจะวิ่งขึ้นมาเลยครับ จะวิ่งขึ้นมาจากน้ำเลยครับ
อืม
ครับข้างหน้านี่ครับ หย่อนลงไปวิ่งขึ้นมาเลย
โอ้นอนกันสบายดูมีแผลด้วย มันร้อนนะเนาะ
น้ำขึ้นนะ เอาอาหารให้จระเข้
อืม เห็นไหม นี่เขาจะให้อาหารจระเข้นะครับ เดี๋ยวเราก็ จะแอบถ่ายเขาแล้วกันว่าเป็นไง มาแล้วมาแล้วมันเห็นเหยื่อแล้ว
ให้เขาวิ่งให้ขึ้นมาเยอะๆก่อนก็ได้ครับ เราก็ถ่ายรูปก่อนก็ได้เก็บพลังงาน
อุ้ยไงเนี่ย อุ้ย มาแล้วพวกนี้เห็นแล้ว นี่พวกนู้นกำลังมา กำลังมากันเต็มเลย ฮะ
มาแล้วครับขึ้นมาเยอะ
เฮ้ยมาเยอะแล้ว เห็นไหมครับโอ้ยมาเยอะเลย ลองดูว่าตัวไหนจะแจ็คพอตอุ้ย อุ้ยได้ยินเสียงไหมบ๊อบบ๊อบเลย ได้ยินเสียงไหม โอ้ยโดนไปแล้วครับครับ ไป เราไปต่อดีกว่านะฮะ มีนกกระจอกเทศด้วย นกเรีย โอ้ย พื้นที่เยอะมากจริงนะครับกว้างผมยังเดินไม่หมดเลยนะ เดี๋ยวไปดูฮิปโป โอ้มันเตะไม่ได้ดูเลยเลยมันเตะนอนอย่างเดียวเลย เดี๋ยวรอโตอีกหน่อยโตอีกหน่อยเดินได้รู้เรื่องแล้วค่อยพามาใหม่ นี่แค่มาแซมเปิลดูชิมลางดูก่อนนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็เดี๋ยวจะ อ่า ลาไปช่วงตรงนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวรอคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะ อืม จะ อี พี ต่อไปผมก็จะถ่ายให้ดูนะครับตอนนี้ก็มันเดินยังไม่เยอะเดินไม่ทั่วนะฮะ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวรอดูคลิปต่อไปแล้วนะครับวันนี้เราก็มาดูถึงโซนจระเข้ก่อนแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเราก็ ค่อยมาใหม่คลิปหน้านะครับว่าผมจะพาไปดูอะไรอีกต่อจากคลิปนี้นะครับผมไป ไปก่อนนะครับลาด้วยจระเข้ อุ้ยเสียงดังมากไปครับ